ตอนนี้รู้ไหมไปไหนไปไหนเนี่ยต้องพกสายชาร์จติดตัวเลยนะ เพราะมันมีข่าวสายชาร์จดูดเงินน่ะ คนเขาก็โดนไปกันเยอะด้วย มันก็เลยทำให้แบบต้องมีเป็นของตัวเองนะ แต่ตอนนี้เรื่องราวมันกลับตาลปัตรโอละพ่อเลยนะจ๊ะ สายชาร์จดูดเงินนะตำรวจไซเบอร์เขายืนยันแล้วว่า เหยื่อที่ดูดเงินน่ะไม่ได้เกี่ยวกับสายชาร์จโทรศัพท์ เอามันยังไงกัน มาขยี้ต่อ แต่ว่าผู้เสียหายเนี่ยถูกมิจฉาชีพลวงกดลิงก์ดาวน์โหลดแอปปลอม อันนี้จากกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะ เขาชี้แจงว่ากรณีที่เป็นข่าวในสื่อสังคมออนไลน์ มีผู้เสียหายหลายรายเนี่ยเข้าแจ้งความร้องทุกข์ว่า ถูกมิจฉาชีพแฮ็กบัญชีธนาคารในโทรศัพท์ แล้วก็โอนเงินออกไปจนหมดเลย โดยผู้เสียหายคาดว่าเกิดจากการที่ใช้สายชาร์จโทรศัพท์ ทีนี้ตำรวจก็เลยอยู่เฉยไม่ได้อะสิ เขาก็ได้ซักถามผู้เสียหาย และทำการตรวจสอบโทรศัพท์เคลื่อนที่ของผู้เสียหาย เพราะว่า กรณีดังกล่าวเนี่ยนะ เกิดจากที่ผู้เสียหายเนี่ยถูกมิจฉาชีพสร้างกลอุบายหลอกลวงให้กดลิงก์ดาวน์โหลด หรือว่าติดตั้งแอปพลิเคชันปลอม โดยเฉพาะอย่างยิ่งแอปพลิเคชันที่มีไว้สำหรับการหาคู่ เออเหอะเนอะ มันก็น่าสนใจอยู่ แล้วก็แอปพลิเคชันดูไลฟ์สด ดูภาพลามกอนาจาร แล้วก็แอปพลิเคชันพูดคุยยอดนิยม เช่น Viber Sweet Meet Sweet Meet Bumble Snapchat Kakao Talk แล้วก็ Flower Dating เป็นต้น โดยเนี่ยเมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันดังกล่าวแล้วนะ จะขอสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูล เออเฮ้อมันก็หลายอย่างเนาะ เลขบัตรประชาชนอย่างเงี้ย เบอร์โทรศัพท์อย่างเงี้ย หลายรายการ ทำให้มิจฉาชีพสามารถเชื่อมต่อระบบเข้ามาถึงคุณได้ แล้วก็ควบคุมหน้าจอโทรศัพท์ของเหยื่อได้ โดยจะทิ้งระยะเวลาไม่ให้เหยื่อตายใจ เออตายใจไปเลย ระหว่างเนี้ยมิจฉาชีพจะสังเกตพฤติกรรมของเหยื่อ เช่น ใช้ธนาคารอะไร มีเงินเท่าไหร่ แล้วก็จดจำรหัสผ่านที่เหยื่อกดเข้าระบบของแอปพลิเคชันธนาคาร กระทั่งเวลาผ่านไปจนกระทั่งว่าเราลืมเหยื่อเผลอ เมื่อได้โอกาสมิจฉาชีพก็จะเชื่อมต่อแล้วก็โอนเงินออกจากบัญชี นอกจากนี้นะเขายังพบว่าการเข้าถึงเว็บไซต์อันตรายหลายรายการมีมาด้วยนะ ซึ่งยืนยันไม่ได้ว่าเกี่ยวข้องกับการใช้สายชาร์จโทรศัพท์ตามที่ปรากฏเป็นข่าวแต่อย่างใด เพราะว่าเขาก็มีการออกมาวิจัยแล้วก็วิเคราะห์กันแล้วว่าสายชาร์จมันมีจริงแต่มันต้องค่าใช้จ่ายสูงมากเลยมันจะไม่คุ้ม ทางตำรวจก็เลยเตือนว่าการใช้งานหรือการเข้าถึงบริการบนสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย ต้องรู้เท่าทันกลโกงของมิจฉาชีพนะ มีสติระมัดระวัง แล้วก็รวมไปถึงการแจ้งเตือนไปยังคนใกล้ชิดหรือว่าผู้อื่นนะ ให้ลดโอกาสในการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพด้วย ทั้งเนี้ยจึงขอฝากประชาสัมพันธ์แนวทางการป้องกันดังนี้ ดีเหมือนกัน มีแนวทางการป้องกันนะ 1. ไม่กดลิงก์ที่แนบมากับข้อความหรือว่า SMS หรือกดลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ข้อ 2 ไม่ดาวน์โหลดหรือติดตั้งโปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันที่ผู้อื่นส่งมาให้โดยเด็ดขาด ถ้าติดตั้งนะก็ขอให้ผ่าน App Store หรือว่า Play Store เท่านั้นนะ 3. ระมัดระวังแอปพลิเคชันที่ขออนุญาตเข้าถึงข้อมูล รูปภาพ ไมโครโฟน ตำแหน่ง แล้วก็หมายเลข รายชื่อผู้ติดต่อด้วย ข้อ 4 อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ เมื่อว่าเผลอตกเป็นเหยื่อแล้วนะ ให้รีบเปิดโหมดเครื่องบิน แล้วก็มันจะได้ตัดสัญญาณไม่ให้โทรศัพท์เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต 5. ไม่ควรใช้อุปกรณ์ใดๆ ในจุดให้บริการสาธารณะ หรือว่าคนแปลกหน้านะ 6. ไม่ควรอนุญาตให้เว็บไซต์หรือว่าเบราว์เซอร์เนี่ยจดจำรหัสผ่านส่วนตัว 7. ไม่ควรใช้คอมพิวเตอร์สาธารณะ 8. ไม่ควรเข้าใช้เว็บไซต์ที่ไม่มีความปลอดภัย เช่น เว็บพนัน เว็บลามกอนาจาร อันนี้เขาก็เคลียร์แล้วนะ ที่เรื่องหลอกดูดเงินทางสายชาร์จเนี่ย อันเนี้ยน่าจะยังไม่มาถึงไทยนะ แต่ว่ามันก็มีเหมือนกัน แล้วก็เตือนภัยกันไว้ถ้าไปใช้ของอื่นๆในที่สาธารณะ จะเป็น Wi-Fi จะเป็นสายชาร์จ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เป็นคอมพิวเตอร์ จริงๆอ่ะไม่ควรมีโทรศัพท์ของตัวเองก็ใช้ของตัวเองเหอะ แล้วก็รู้จักระวังป้องกันไม่โหลดแอป หรือว่าเว็บอะไรที่แบบแปลกๆนะ มันก็จะเป็นการป้องกันตัวเองได้ดีในด่านแรกๆเลยล่ะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ